สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้ก็จะมีน้ำพริกกะปิเหมือนเดิม แล้วก็ มีแกงส้มปลากดค่ะ นี่แกงเองเนาะ ปลาสดๆจากตลาดนะคะ แล้วก็มี ต้มยำกุ้งนะคะ ตัวโตๆนี่ค่ะ ตัวโตมาก อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเนาะ ทำต้มยำเลยใช้ น้ำพริกเผา ซึ่งน้ำพริกเผาเนี่ยค่ะ เป็นสูตรที่หนูนะคะ หัดทำมาจากพ่อ ซึ่ง อันเนี้ยทำได้หลายเมนูเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพามา ให้รู้จักกับเมนูอื่นเนาะ อันนี้เริ่มจากต้มยำก่อนละกัน วันนี้ต้มยำกุ้งนะคะ ก็คือ มันไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ เราไม่ต้องตำเครื่องอะไร อันนี้ก็เป็นต้มยำที่แบบ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็มีผักสดนะคะ อันนี้กินเนื้อนิดนึงก็คือมีเนื้อปลากับกุ้ง เพราะปกติก็อาทิตย์นึงก็หมุนๆกันไปอะค่ะ กินผักบ้างกิน ปลาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ มากินข้าวกันค่ะ แกงส้มอร่อยๆค่ะ แกงส้มนะคะ ปลากดใส่ มันขี้หนูด้วย แล้วก็เป็นปลากดที่มีไข่ กำลังน่ากินเลยค่ะ กินข้าวกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แกงส้มพอดี ซึ่งหนุนเองอ่ะเป็นคนชอบกินแกงส้ม ซึ่งไข่ปลาเนี่ยค่ะ จะต้องสุก มันจะกินหนึบๆ เขาก็อร่อย แต่บางเจ้าเขาเวลาเราซื้อเขาทานนะคะ ส่วนมากเขาก็จะแบบทำแบบยังนิ่มอยู่ค่ะ มันจะไม่อร่อย มันจะคาว อันนี้นะคะมีเทคนิคนิดนึงเนาะ สำหรับ การแกงปลา อันนี้ค่ะ ก็คือ ถ้าไม่อยากให้คาวนะคะ ก็ ใช้วิธีการล้างกับเกลือนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึง เคล้าๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ล้าง แล้วก็มันจะทำให้ปลาที่เราแกงเนี่ยค่ะ ไม่คาว แล้วก็ ไม่เหม็นสาบเนาะค่ะ ก็มันจะโอเคตรงนี้แหละ ตรงที่ว่ามันไม่คาว แล้วมันเวลาแกงมาแล้วมันน่ากินค่ะ อร่อยค่ะ มา เราลองกิน กุ้งกัน อืม ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ อืม เนื้อหวานมากเลยค่ะ กุ้งสด สดมาก ไปซื้อมานะคะ ก็ อืม กิโลละสี่ร้อยอะค่ะ ซื้อมา อันนี้ซื้อมาแค่นิดเดียว อืม ฟินมากค่ะ หวาน มันจะหวานเนื้อกุ้งค่ะ เนื้อกุ้งสด สดก็จะหวานมาก ถ้าเนื้อกุ้งไม่สดมันจะกินจืดๆ หรือเนื้อเละอะค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ต้มยำ เนื้อกุ้งที่เราปอกแล้วอะค่ะ ก็คลุกๆเคล้าๆกับเกลือค่ะ แล้วก็ล้าง หนึ่งคือมันไม่คาว สองคือเนื้อมันจะนุ่มเด้งค่ะ อร่อย บอกได้เลยว่าฟินค่ะ กับข้าวทำเอง แล้วก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพไปในตัว เพราะหนุนเองเป็นคนแพ้ผงชูรสอยู่แล้ว ก็เลยส่วนมากจะทำกับข้าวกินเองทุกมื้ออร่อยค่ะ อืม อร่อยมาก มันขี้หมูก็กำลังดี แต่ขาดไม่ได้ก็คือผักสดกับน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็น้ำพริกเผา ซึ่งสมควรติดอยู่กับคู่ครัวเลยค่ะ ทั้งต้มยำ ทั้งผัด ทั้งกินขนมปัง หรือไข่เจียวก็ได้ค่ะ ไข่เจียวแล้วก็ทาด้วยน้ำพริกเผา แล้วก็โรยด้วยไก่หยอง หมูหยอง อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากกินเป็นผักสดก็กินกับแตงกวาค่ะ จะอร่อย แล้วก็ทำหมูทอดที่เป็นหมูติดมันนะคะ หมูสามชั้นเนาะ ก็ไม่ต้องเค็มมาก แล้วเอามากินโหฟินมากค่ะ อร่อย บอกเลยว่าโคตรอร่อย อยากให้ทุกคนลอง ลองกินดู เพราะว่าแต่น้ำพริกเผาของหนุนนะคะ ที่หนุนทำจะไม่เหมือนน้ำพริกเผาในตลาดเนาะ เพราะว่าอันนี้จะรสชาติอร่อยกว่าเยอะ เพราะเหมือนที่เขาทำในตลาดค่ะ มันจะมันๆเลี่ยนๆหวานๆ แต่ของหนุนน่ะ จะครบรสเลยค่ะ อร่อยมาก อันนี้เอามาทำต้มยำแทบไม่ต้องปรุงค่ะ เพิ่มมะนาวไปนิดนึง เพราะว่า เราอาจจะ แต่งเติมรสเปรี้ยวไม่เหมือนกัน อืม อร่อยค่ะ กลมกล่อม อืม อร่อยมาก ยังไงก็ฝากทุกคนไปตามใน YouTube นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
กับข้าวนะคะ วันนี้แกงส้มปลากดนะคะ ไข่เน้นๆค่ะ เน้นๆไข่นะคะ นี่ค่ะ แกงเองเลย ฝีมือเลยค่ะ ไข่เน้นๆ ก็เป็น ต้มยำกุ้งนะคะ ตัวใหญ่ โดยใช้น้ำพริกเผา อันนี้น้ำพริกเผาหนุนก็ทำเองเนาะ น้ำพริกเผาอันนี้เป็นสูตรของคุณพ่ออะค่ะ แล้วก็ มี ผักสดนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่านิดนึง แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิ